เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2556 สวทช.ภาคเหนือ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดกิจกรรมจิบกาแฟยามเช้ากับชาววิทย์ สวทช.ภาคเหนือพบสื่อมวลชน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการลดปัญหาหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือ นางปิยฉัตร ไคร้วานิช เบอร์ทัน ผู้อำนวยการ สวทช.ภาคเหนือเปิดเผยว่า ปัญหาหมอกควันในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย เป็นปัญหาสำคัญ ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ สุขภาพของประชาชน รวมทั้งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ ความรุนแรงของปัญหาโดยทั่วไป ปรากฏชัดเจนในช่วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนของทุกปี จากนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้มีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม
วันนี้ก็ สวทช.เครือข่ายภาคเหนือ ซึ่งผมเป็นผู้ประสานงานเทคโนโลยีชนบทอยู่ ได้เชิญสื่อมวลชนมาร่วม เขาเรียกว่าเสวนาก็ได้แถลงข่าวก็ได้เพราะว่าทุกๆปีเนี่ย ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษาเนี่ย ที่ลุ่มเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยจะมีปัญหาหมอกควันเยอะ ซึ่งเกินมาตรฐานมากมาย เพราะฉะนั้นในฐานะสวทช.เป็นหน่วยงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเราได้สนับสนุน นักวิจัย ที่จะทำงานวิจัยเกี่ยวกับ ลดหมอกควัน เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยเราก็มองเห็นว่าการเผาป่าหรือการเผาพื้นที่เกษตรเนี่ยมันเป็น ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดหมอกควัน โดยเฉพาะแปลงข้าวโพด นี้เราก็ได้เน้นในปีที่ผ่านมาเน้นใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้เช่น นำ เศษเหลือจากข้าวโพดนะฮะมาทำเป็นเชื้อเพลิงเตาประหยัด เอามาทำปุ๋ยนะครับแล้วก็ เอา มาทำหลายๆอย่างเช่นอัดเป็นก้อนเพื่อจะนำขนส่งมารวมทั้งใช้วิทยาศาสตร์ไปช่วยทำวัสดุต่างๆอันนี้คือระยะสั้นนะฮะซึ่งก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าสื่อมวลชนได้ มาร่วมมือกันแล้วก็เอาเทคโนโลยีของเราเนี่ยไปถ่ายทอด ก็จะ กระจายไปได้ทั่วอันนี้คือระยะสั้นปัญหาเรื่องหมอกควันเนี่ยมันกระทบทั้งด้านสุขภาพ ด้านแหล่งท่องเที่ยวด้านสภาพแวดล้อมต่างๆรวมทั้งแม้กระทั่งเรื่องการเกษตร นะครับก็วันนี้ก็คิดว่าได้มาคุยกันโดย มีนักวิจัยได้ผลงานที่วิจัยใน สิ่งที่สวทช.ได้สนับสนุนอยู่เนี่ย ประสบความสำเร็จ ปัญหาของเราคือว่าอยากจะเผยแพร่ขยายเขตต่อยอดไปให้พื้นที่กว้างกว่านี้ ก็คิดว่าคงจะได้ร่วมมือกันต่อไปโดยเฉพาะ สื่อมวลชนมาร่วมกันเป็นชมรมร่วมอนุรักษ์ ซึ่งรังสวช.ก็จะเป็นฝ่ายวิชาการ ท่านเองก็เดินทางร่วมกับเรา ไปให้ข้อมูลไปสัมภาษณ์ ไปค้นคนที่ เขาทำงานโดยจิตอาสาและประสบความสำเร็จเนี่ยมาเผยแพร่ก็จะเกิดกำลังใจแล้วก็เป็นการแพร่ขยายไป